ทำอะไรทีเนี้ย
กาแม่
กราบแม่กราบยังไงอะ
แม่แม่
เอาอย่าดื้ออย่ามึนให้ตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ ดีมีแห้งเว้าหยังก็ให้ฟัง วันแม่ก็ได้ แม่ก็รักลูก ลูกรักแม่ไหม งึกหัวแปลว่าอะไร งึกหัว
รักไง
ว่าไง แล้วมีอะไรให้แม่ไหมเนี่ย
มี
อะไร เอาไปไหน ไหนอะไร อะไรให้แม่
อี
ใครเขียน
เอ
ใครวาด
เอ
ใครวาด
อืม
ไหนแม่ ไหนหนู ว่าอ่านว่าอะไรเนี่ย
กออะ เอ้ยลอ อะกอรัก
อะไรอีก
มอเอแม่ไม่เอกแม่ รักแม่
แมนบอ